บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูจารุวรรณนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยชุมชนของเรา หน่วยชุมชนของเราในวันนี้ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง ความหมายของคำว่าชุมชน สถานที่ต่างๆในชุมชน และการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีในชุมชนค่ะ ชุมชนหมายถึงกลุ่มคนที่มาอยู่รวมกัน ในบริเวณเดียวกัน มีวิถีการดำเนินชีวิตที่คล้ายกัน และมีกฎระเบียบเดียวกันค่ะ สถานที่ในชุมชน บ้านเป็นสถานที่อยู่อาศัยของเรา เป็นสถานที่มอบทั้งความรักและความอบอุ่นใจให้กับเราค่ะ ตลาดเป็นสถานที่ที่เราไปแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้ากัน วัดเป็นสถานที่ที่เราไปทำบุญ โรงเรียนเป็นสถานที่ที่เราไปเรียนหนังสือและศึกษาหาความรู้ สถานีตำรวจเป็นสถานที่ที่เราไปแจ้งความเมื่อเกิดเหตุด่วนเหตุร้าย หรือเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของเรา โรงพยาบาล เป็นสถานที่ที่เราไปรักษาพยาบาล เมื่อมีอาการเจ็บป่วยไม่สบาย คุณหมอพยาบาลจะช่วยรักษาเรานะคะ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีต่อชุมชน หนึ่ง ตั้งใจเรียนหนังสือให้ประสบผลสำเร็จแล้วนำความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาชุมชนค่ะ สอง เคารพและปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชนอย่างเคร่งครัด เช่น การรักษาความสะอาดบริเวณที่เป็นสาธารณสมบัติในชุมชน วัด โรงเรียน สนามเด็กเล่น ที่ออกกำลังกายในชุมชน การรักษาความสะอาดในบริเวณบ้านของตัวเอง ทิ้งขยะให้ถูกที่ ไม่เอาขยะไปทิ้งในที่สาธารณะค่ะ บ้านของฉันมีรั้วสีแดง อยู่ใกล้กำแพง วัดและโรงเรียน แม่ของฉันพาไปตลาด ไม่ลืมเด็ดขาด แวะรับยาที่โรงพยาบาล ฝึกอ่านคำศัพท์จากรูปภาพค่ะ บ้าน ตลาด วัด โรงเรียน โรงพยาบาล สถานีตำรวจ ก่อนจากกัน คุณครูมีใบงานกิจกรรมให้เด็กๆไปทำที่บ้านด้วยนะคะ คุณครูหรือผู้ปกครองท่านไหนที่สนใจ สามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะคะ สำหรับหน่วยชุมชนของเรา ห้องเรียนครูจารุวรรณในวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ